มีหลายคนใช้เบอร์ไม่สมบูรณ์ มันมีวิธีแก้ยังไงบ้าง อยากรู้ชมคลิปนี้ครับ เบอร์ไม่สมบูรณ์คือเบอร์อะไรก็คือ เช่นเบอร์ที่มีแต่เลขเสน่ห์แต่ไม่มีเลขปัญญาเลย ไม่มีความกลมกล่อม ไม่มีความ balance นั่นเอง เอาจริงๆ เบอร์ที่สมบูรณ์สมบูรณ์เดี๋ยวนี้มันก็ค่อนข้างมีราคา บางทีเราเอาแบบงบหลักร้อยหรือพันนิดๆอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่จะหาเบอร์สมบูรณ์ไม่ได้แล้วนะครับ ส่วนใหญ่นะหายากไปแล้ว ถ้าเกิดว่าวิธีแก้นะง่ายๆ คือไม่ต้องเปลืองเงินเยอะครับ คือบางทีเราไม่ต้องเรามีเบอร์ไม่สมบูรณ์อยู่เบอร์หนึ่งแต่เราก็ซื้ออีกเบอร์หนึ่งที่ไม่สมบูรณ์มาได้นะ แต่ให้ความหมายมัน balance กันนะครับ อันนี้เป็นวิธีแก้แรก เช่นเบอร์ของเรามีแต่เสน่ห์ขาดเลข 5 อีกเบอร์หนึ่งก็เลยเสริมเลข 5 มา แล้วอาจจะแอบใส่เลขอำนาจเลขเกี่ยวกับเสี่ยงโชคเข้ามาด้วย ความ balance จะเกิดขึ้น อันนี้ในกรณีหนึ่งนะครับ อีกกรณีก็คือง่ายๆ ต้องใช้เงินแก้ปัญหา คือซื้อใหม่นั่นเอง ซื้อแบบที่มันสมบูรณ์ คือส่วนใหญ่แล้วสมบูรณ์เนี่ยเอาง่ายๆ เลขด้านหน้าเป็นเลขการงานหาเงินเนาะ ด้านหลังพยายามให้ 4 ตัวท้าย อย่างน้อยๆ 4 ตัวท้ายหรือ 2 ตัวท้ายได้ยิ่งดี มีตระกูลเลข 5 เข้ามา อย่างเงี้ยเขาเรียกว่าเบอร์ที่สมบูรณ์ แต่สมบูรณ์นั้นก็ไม่ได้ดีที่สุดเสมอไป ถ้าขาดว่ามันไม่เหมาะกับคุณนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะเลือกเบอร์ให้ดี เบอร์เหมาะสมอยากปรึกษาว่าจะซื้อเบอร์มาเสริมยังไงให้มันสมบูรณ์ ทัก inbox มาครับ ปรึกษาฟรีไม่คิดเงินครับ